เช็คข่าวด่วนแจก 10,000 บาท คาดแจก 1 มกราคม 67 นี้ ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง เป็นข่าวจริงไหม ดูคลิปนี้บุ๋มมาสรุปให้ฟังนะคะ แต่ก่อนไปฟังใครที่ยังไม่เคยกดติดตาม บุ๋มฝากกดติดตาม กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถือโอกาสตอบคอมเมนต์นี้นะคะ แล้วก็ ขออนุญาตนะคะ ตอบ ทัวร์มาได้สายเอาทัวร์มาลงฉันทำไม ฉันแบบงงขนาดฉันบอกแบบว่า ไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองนะคะ ช่องนี้พูดถึงสวัสดิการต่างๆ จากทางภาครัฐบาลเท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะชอบใครหรือไม่ชอบใครอย่ามาตีกันในส่องสันเดอร์เอาละค่ะ พี่ก็ถามว่าแล้ว 10,000 บาทละได้ไหมอ่ะวันนี้มาเช็คข่าวให้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ บุ๋มก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะคะ จากเว็บไซต์นี้เลยนะคะ เขาลงเอาไว้นะทุกคนหาอ่านดูได้เลยที่ Google นะคะ หรือว่าใครที่ไม่ทราบนะคะ หลายคนทัวร์ลงว่าแบบปีงบประมาณ 2570 อันนู้นนี่นั่นเป็นยังไงเข้า Google ดูเลย มันเป็นระบบปีงบประมาณของทางรัฐบาลของภาครัฐนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจแล้วก็ศึกษาอ่านเยอะๆฟังเยอะๆนะ โอเคค่ะเรามาเข้าเรื่องกันนะคะ ซึ่ง แจก 10,000 บาทนี้นะคะ เขาเป็นนโยบายการประกาศนโยบายแจกเงินแบบดิจิตัลวอลเล็ต10,000 บาทให้กับประชาชนทุกคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นะคะ ล่าสุดค่ะเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการแถลงรายละเอียดเกี่ยวกับนโยบายนี้แล้วนะคะทุกคน ซึ่งนโยบายต่างๆนะคะ เขาจะบอกว่าจะแจก 10,000 ก็คือสามารถนำเงินตรงนี้เนี่ยไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมัน แต่ไม่อนุญาตให้ซื้อบุหรี่แล้วก็เอาไปใช้หนี้นอกระบบนั่นเองนะคะ ซึ่งเขากำหนดระยะเวลาให้ใช้ภายใน 6 เดือนตามนี้เลยนะคะ เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้าเกิดว่าเขาได้เป็นรัฐบาลนั่นเองนะคะ ซึ่งนี่จากนี้ไปคนไทยจะมี 2 บัญชีก็คือบัญชีออมทรัพย์ทั่วไป แล้วก็บัญชีดิจิทัลแบบ wallet นะคะ โดยใช้บล็อกเชนเงื่อนไข ลงไปบนเงินว่าต้องใช้ภายใน 6 เดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่เลยตามนี้ จะให้ประชาชนเลือกระหว่างบัตรคนจนกับกระเป๋าเงินดิจิทัลอย่างใดอย่างหนึ่ง ส่วนที่มาของเงินจะมาจากงบประมาณบัตรคนจน 50,000 ล้านบาทค่ะ การรีดงบประมาณส่วนเงินในการจ่ายงบประมาณปี 67 หลายแสนล้านบาท เขาก็เก็บภาษีที่เพิ่มขึ้นจากการกระตุ้นเศรษฐกิจอีก 2 แสนล้านบาท คาดว่าจะเริ่มจ่ายนะคะ นี่เลยตามนี้เลยนะ วันที่ 1 มกราคม 67 เนาะสรุปแล้วนะคะ การแจกเงิน 10,000 บาทนั้นนะคะ ก็จะแจกเมื่อ พรรคเพื่อไทยนั้นได้เป็นรัฐบาลนั่นเองค่ะ